ขออำนวยอวยพรนะครับ โดยอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย และที่สำคัญคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ในสากลพิภพนี้นะครับ รวมถึงองค์พระสยามเทวาธิราช บารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บารมีของพระราชินี บารมีแห่งบูรพมหากษัตราธิราชเจ้า อำนวยอวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวสงขลาและผู้ที่มาร่วมงาน เนื่องในวันปีใหม่นะครับ จงมีแต่ความสุขความรุ่งเรือง มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง และที่สำคัญก็คือจะต้องทุ่มเทกำลังกายกำลังใจในการพัฒนาบ้านเมือง โดยเฉพาะจังหวัดสงขลาให้มีความรุ่งเรือง และผมก็ขอให้ครอบครัวของท่าน ผู้ที่อยู่ในปกครองของท่าน ได้มีแต่ความสุขความรุ่งเรือง และเข้มแข็งแข็งแรงทุกประการ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ